รู้3ความลับนี้นะคะ เขายินดี พลีกาย พลีชีพ คลั่งรักคุณหนักมากนั่นเองค่ะ
ข้อแรกเนาะ
ถ้าเราจะสังเกตนะว่า เขาคลั่งรักเรานะคะ รู้ว่าทุกคนต้องการเวลาเป็นของตัวเอง การที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งคลั่งรักเรา เราจะต้องมีความเข้าใจและรู้ว่าคนทุกคนบนโลกใบนี้ เราล้วนแล้วแต่ ต้องการเวลาเป็นของตัวเอง ต้องการเวลาใส่ใจในตัวเขาเอง ต้องการเวลาที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยสุขสงบด้วยตัวของเขาเอง ต้องการเวลาที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่อาจจะไม่ต้องมีคุณเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ ในบางครั้งเพราะอะไร มันรู้สึกมีความสงบใจ แล้วมันรู้สึกว่า เออ ฉันได้ทำสิ่งนี้ แล้วฉันรู้สึกว่าฉันแฮปปี้ แล้วฉันมีความสุขมากๆ ที่ไม่ต้องมีใครมากวนฉัน อะไรประมาณนี้ ดังนั้นทุกคนต้องการเวลาเป็นของตัวเอง ดังนั้นถ้าเราต้องการจะมีคู่ เราต้องเข้าใจเกมนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ ไม่มีการงอน ไม่มีการเข้าใจผิด หรือไม่มีการหึงหวงอะไรใดๆทั้งสิ้น จะทำให้ความรักของเราอ่ะมันราบรื่นไปได้ดีนะคะ แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตกหลุมรักคุณ คลั่งรักคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเอง ข้อที่2นะคะ เปิดใจคุยกันถึงเรื่องความรู้สึก บางคู่มีปัญหาไม่ยอมคุยกับแฟน เราต้องลองคุยกับแฟนเราก่อน เวลาที่เรามีปัญหา วิธีที่จะแก้และทำความเข้าใจกันง่ายที่สุดคือคุยกัน แล้วถามถึงเหตุผลว่า เอ๊ะ เราทั้งคู่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะได้มาวางแผนแล้วปรับปรุงด้วยกันทั้งคู่นั่นเองค่ะ ข้อที่3คือใช้เวลาคุณภาพด้วยกัน เวลาคุณภาพด้วยกันน่ะ มันก็มีทั้งหลากหลาย อารมณ์เนาะ ต่อให้จะมีบางช่วงแหละ อาจจะเป็นเวลาทะเลาะกันก็ถือว่าเป็นคุณภาพไหมคะโค้ชเอม ทะเลาะกันได้นะ แต่อย่างอนหรือว่าทะเลาะกันนานจนไม่คุยกันอีกเลย ทะเลาะกันปุ๊บ ก็นึกได้รีบปรับทำความเข้าใจกัน จับเข่าคุยกัน เคลียร์กันให้จบ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาค้างคา การใช้ชีวิต อยู่ด้วยกัน2คน มันมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติ normal ของมนุษย์ค่ะ ไม่มีคู่ไหนที่แบบว่า เอ้ย ไม่เคยทะเลาะกันเลย แฮปปี้ตลอดนะคะ ไม่มี ขนาดเราอยู่กับตัวเราคนเดียว เรายังทะเลาะกับตัวเองเลย คุณว่าจริงไม่จริง ดังนั้นถ้ามีตัวแปรเข้ามา2คนน่ะ มันไม่มีทางที่จะไม่มีทางเถียงกันนะคะ ขนาดตัวเราเองบางเรื่องเรายังไม่ได้ดั่งใจ เรายังรู้สึกแบบ โอ๊ย ไม่พอใจตัวเองเลย เห็นไหม มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ แต่ว่าเมื่อเรารู้แล้วว่า เฮ้ย มันจะทำลายความสัมพันธ์นะ ดังนั้นเราต้องรีบปรับนะคะ อย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันแบบพัง อันนี้คือเวลาคุณภาพที่โค้ชเอมแบบบอกคุณนะคะ ที่อยากจะเสริมมงคลให้ประสบความสำเร็จ ให้รักมีแต่เรื่องราวดีๆ ให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา เจอเนื้อคู่นะคะ คนโสดที่ยังไม่ได้เจอคู่ หรือว่าอาจจะเจ็บหนักในเรื่องของความรัก ปี 2 ปีบอบช้ำสาหัส
รู้สึกที่ผ่านมา
มากๆในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบราศีอะไรก็แล้วแต่เนาะต้องมาเจอราศีหินหยก <laughs> ดังนั้นนะคะ บูชาหยกไปจะทำให้พลังงานความรักของคุณดีขึ้น คุณเชื่อไหมว่าถ้าตามภาษาศาสตร์ในเรื่องของการดูดวงเนาะโค้ชชะเอมอยู่ในช่วงที่สาหัสมากๆในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็น ลัคนาราศีที่แบบว่า ทุกหมอดูเนาะจะบอกว่าแย่หนักมากอะไรประมาณเนี้ยแต่เอมได้หยกเนาะแล้วก็สีผึ้งนะคะทำให้ ถึงแม้ว่าจะหนักหรืออะไรอะมันมีช่วงเวลาที่ดีๆตลอดชีวิตโค้ชชะเอมเข้ามาตลอดเลย เพราะว่าเอมก็ไม่ได้แคร์ในช่วงนั้นค่ะ แต่เราจะทำให้มันดีแล้วก็มีสิ่งดีๆเป็นมงคลนำพาชีวิตเราให้เจอเรื่องราวดีๆ จึงทำให้อะไรที่เข้ามามันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการเงิน ความรักนะคะ ความสัมพันธ์กับตัวเองคนรอบข้างนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่อยู่ทุกอย่างล้วนดีไปหมดเลย ดังนั้นใครสนใจบูชาหยกนะ ติดต่อที่แอดชะเอมค่ะ